คนละเป็ก อี พี นี้นะครับ พี่เป๊กขอพาทุกคนเดินทางขึ้นภาคอีสานตอนบน ไปสัมผัสเสน่ห์ของจังหวัดชัยภูมิ เมืองเล็กๆที่เรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยทัศนียภาพที่สวยงาม และก็เรื่องราวของพลังศรัทธา กับแลนด์มาร์คที่พี่เป๊กจะพาพวกเราไปในวันนี้นะครับ เป็นจุดท่องเที่ยวสายมูที่บอกว่าไม่ธรรมดาครับ และเต็มอิ่มไปด้วยเรื่องราวความอบอุ่นของแขกรับเชิญของคนละเป็กในวันนี้ กับน้องๆสุดน่ารักของพี่เป๊กทั้งสองคนครับ อย่างบี้ เค พี เอ็น และก็กุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ที่จะมาแชร์โมเมนต์ครอบครัวสุดน่ารัก เล่าถึงเบื้องหลังความสัมพันธ์ของทั้งคู่ อะไรคือเคล็ดลับที่ทำให้พวกเขากลายเป็นครอบครัวที่อบอุ่น และยังคงยิ้มให้กันได้แบบนี้ในทุกๆวัน จะน่ารักขนาดไหนเตรียมตัวไป feel good พร้อมๆกัน
ที่รักเจอพี่เป๊กมาตั้งแต่เมื่อไหร่ล่ะ
สิบแปด สิบเก้าละเธอยังเพิ่งเจอเขา
นี่ดูมันสัมภาษณ์แทนเลยนะเนี่ย
พี่ไม่น่าไปจีนด้วยกัน
มีอะไรดีๆสิมึง มันน่าจะรู้อะไรเยอะนะเมืองไหนอะ
อยู่ที่พี่เป๊กชอบเมืองไหน
กูว่าไม่น่าใช่
ผมไปถ่ายเซี่ยงไฮ้อะดี
อะไรดี
รักเขาเพราะว่าเรื่องกับข้าว
ถ้าเขาทำไม่เป็นมึงไม่รักเลยใช่ไหมเนี่ย
เนี่ยกูไม่น่าพูดเลยนะ
แล้วเธอไปติดเขาตอนไหน
น้องสาวของพี่จะไปติดเขาได้ยังไง เขาต้องมาติดเรา ตอนหนูทำรายการกับพี่ย่ากับพี่วูดดี้
ใช่ครับ
ดีนะไม่ติดธัญญานะมึงนะ
เพื่อนผมเคยชวนเขามาวันเกิดผม
ไปงานวันเกิด มันเลื้อนพี่เป๊กเอ้ยพี่กินดิพี่กินได้เลยกินได้หมดเลยแล้วก็นั่งโอบผู้หญิงสองคน
อบอะไรอบอะไร
โอบค่ะมึงโอบอะไรเพื่อนกิ๊บก็บอกว่าอะไรรู้ปะมึงมึงกินหน่อยสิเขาเหมือนเลนเลยกิ๊บบอกเลนเฮียอะไรเลน เลนแล้วมึง
สุขทันทีที่เที่ยวไทยกับพี่เป๊กสัญชัยในคนละเป็ก
เพราะฉันนั้นเธอมาตั้งนานไม่ได้รู้จักแค่เมื่อ
เราเชื่อว่าคุณทำได้ ให้คุณได้หายใจอีกครั้ง ด้วยสินเชื่อจากธนาคารออมสิน ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
บางจากไฮพรีเมียม พลังสะอาด แรง ปกป้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ในจังหวะเดียวกัน ทั้ง High Premium เก้าสิบเจ็ด และ High Premium Diesel S เฉพาะที่บางจาก
และที่แรกที่พี่เป๊กจะพาทุกคนไปในวันนี้นะครับ เริ่มต้นกันที่จุดแลนด์มาร์คใจกลางเมืองชัยภูมิ ที่พี่เป๊กจะพาทุกคนไปเปิดมุมมองใหม่กับโบราณสถานกลางเมืองที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักกับที่นี่ครับปางกู่ โบราณสถานเก่าแก่ที่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยขอมราวพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด โดยแต่เดิมนะครับที่นี่ถูกใช้เป็นสถานพยาบาลในสมัยโบราณ เพื่อรักษาผู้คนทั้งทางร่างกายและก็รวมถึงจิตใจด้วยนะครับ เมื่อเดินทางเข้ามาถึงนะครับก็จะได้สัมผัสกับเสน่ห์ที่มีมนต์ขลังของภาพพระปรางทรงปราสาทที่ตั้งโดดเด่นสง่าอยู่กลางธรรมชาติสีเขียวแบบนี้ โดยที่นี่นะครับเป็นโบราณสถานที่สร้างขึ้นตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ สิบแปด โดยจะมีองค์ประธานอยู่ตรงกลางหนึ่งองค์ บรรณาลัยด้านหน้าหนึ่งหลัง ล้อมรอบด้วยกำแพง ด้านหน้าโชว์ความสวยงามของซุ้มประตูโคปุระที่ก่อด้วยอิฐศิลาแลง ประดับตกแต่งอย่าง วิจิตรด้วยเทวรูปมากมายทำให้บริเวณสนามหญ้ารอบๆนี้นะครับมีบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความสงบร่มรื่นที่นี่นะครับก็เลยกลายเป็นเหมือนสวนสาธารณะที่พักผ่อนหย่อนใจของคนในพื้นที่กลายเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คทางประวัติศาสตร์ของเมืองชัยภูมิที่ทรงคุณค่าอย่างมากครับ สถานที่ต่อไปนะครับพี่เป๊กขอพาทุกคนมาสัมผัสพลังศรัทธาของชาวจังหวัดชัยภูมิกันต่อครับกับวัดที่เป็นเสมือนศูนย์รวมจิตใจของคนในพื้นที่กับที่นี่วัดศิลาอาสน์ภูพระหรือที่หลายๆคนนะครับเรียกสั้นๆว่าภูพระซึ่งชื่อภูพระแห่งนี้นะครับก็มาจากบริเวณที่ตั้งของตัววัดที่ตั้งอยู่บนภูเขาเล็กๆในตำบลนาเสียวอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิก็จะได้สัมผัสกับวิวทิวทัศน์บริเวณรอบวัดที่เงียบสงบเหมาะกับการมานั่งรับลมเย็นๆสบายๆและก็แสวงบุญแบบสุดๆครับโดยที่วัดศิลาอาสน์ภูพระแห่งนี้นะครับมีความโดดเด่นของภาพพระพุทธรูปองค์ใหญ่จำหลักบนหินนะครับซึ่งมีชื่อว่าพระเจ้าตื้อพระพุทธรูปปางสมาธิศิลปะอู่ทองที่มีอายุราวพุทธศตวรรษที่ สิบแปดถึงสิบเก้า มีหน้าตักกว้าง ห้า ฟุต สูง เจ็ด ฟุต พระหัตถ์อยู่ในท่าตรงข้ามกับปางมารวิชัยและในบริเวณด้านหน้ายังประดิษฐานกลุ่มพระพุทธรูปจำหลักรอบเสาหินทรายอีก เจ็ด องค์ครับซึ่งถือว่าเป็นโบราณวัตถุที่ล้ำค่ามากๆของจังหวัดชัยภูมิครับเรียกได้ว่าที่วัดศิลาอาสน์ภูพระแห่งนี้เป็นอีกหนึ่งจุดมูสุดปังนะครับที่พี่เป๊กอยากแนะนำให้ทุกคนได้ลองมาสัมผัสด้วยตัวเองสักครั้งครับเพราะนอกจากจะได้อิ่มบุญได้พลังใจที่ดีๆกลับบ้านไปแล้วนะครับก็ยังจะได้เห็นร่องรอยแห่งศิลปกรรมโบราณและก็พลังของความศรัทธาอันงดงามของชาวชัยภูมิอย่างแท้จริงครับ และอีกหนึ่ง signature สุดมหัศจรรย์ของการมาเที่ยวจังหวัดชัยภูมิไม่ว่าจะไปไหนนะครับก็จะต้องเจอเจอเข้ากับร้านขายหม่ำของดีขึ้นชื่อของจังหวัดชัยภูมิที่เรียงรายอยู่สองข้างทางพี่เป๊กเลยขอพาทุกคนนะครับเดินทางกลับเข้ามาในเมืองเพื่อตามหาความอร่อยและของฝากจากจังหวัดชัยภูมิกันที่ห้าแยกโนนไฮนะครับแหล่งรวมของฝากสุดฮิตประจำจังหวัดที่มีของอร่อยให้เลือกช็อปชิมชิลแบบจัดเต็มครับโดยเฉพาะของดีที่ขึ้นชื่ออย่างหม่ำและก็ปลาส้มทอดครับกลิ่นหอมของเนื้อหมักเครื่องเทศและรสเปรี้ยวที่กลมกล่อมเรียกได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ของอาหารพื้นเมืองของจังหวัดชัยภูมิที่ใครมาแล้วต้องติดใจอย่างแน่นอนครับใครที่มาถึงจังหวัดชัยภูมิแล้วอย่าลืมแวะมาเที่ยวช็อปชมมนต์เสน่ห์แบบบ้านๆที่อบอุ่นและก็มีชีวิตชีวาของจังหวัดชัยภูมิอย่างแท้จริงกันนะครับพี่เป๊กบอกว่ามาแล้วจะต้องติดใจอย่างแน่นอนครับ อีกหนึ่งเรื่องดีๆนะครับที่พี่เป๊กอยากจะมาบอกกับแฟนคลับคนละเป็กทุกคนนั่นก็คือเรื่องของน้ำมันที่ปั๊มบางจากครับกับบางจากไฮพรีเมียม เก้าสิบเจ็ด เป็นพรีเมียมแก๊สโซฮอล์สูตรที่ดีที่สุดของบางจากเพราะว่ามีค่าออกเทนสูงถึง เก้าสิบเจ็ด พร้อมทั้งยังมีสารเพิ่มคุณภาพสูตรพิเศษจากสหรัฐอเมริกาแล้วก็ได้มาตรฐานยูโร ไฟว์ สามารถทำความสะอาดหัวฉีดได้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หัวฉีดสะอาดก็รู้สึกได้เลยว่าเหยียบได้เต็มที่มั่นใจได้เลยว่าเร็วแรงทุกอัตราเร่งแถมยังช่วยลดมลภาวะด้วยถูกใจทั้งคนรักรถและก็รักโลกเติมได้กับรถทุกประเภทเลยนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นซุปเปอร์คาร์เท่านั้นครับแล้วที่สำคัญนะครับสมาชิกบางจากกรีนไมล์นะครับเติมน้ำมันบางจากกลุ่มไฮพรีเมียมทุกวันจันทร์รับส่วนลดไปเลยครับลิตรละสามบาทคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วละครับใครสายรักรถรอบนี้ห้ามพลาดเพราะบางจากเขาจัดเต็มจริงๆครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคนละเป็กค่ะ
เฮ้ยใครเป็นพิธีกรกันแน่เนี่ย
แต่ว่าน้องพูดจริงๆน้องไม่ชินเนี่ย
ทำไมอ่ะ
หนูไม่ชินกับการคุยกับพี่เป็กในที่สว่างโล่งโจ้งขนาดนี้แล้วก็
ปกติอโคจรนิดหน่อยดักดา
มันจะมันจะมืดๆนิดนึง
ที่รักเจอพี่เป๊กมา
นาน
ตั้งแต่เมื่อไหร่ล่ะ
สิบแปดสิบเก้าละเธอยังเพิ่งเจอเขา
นี่ดูมันสัมภาษณ์แทนเลยนะเนี่ย ยังไม่ทันเริ่มเลย
ผมอยากรู้จริงๆเพราะว่าผมไม่ทราบเพราะว่าบี้ก็ยังอยู่ต่างจังหวัดเลยฮะจากไต้หวันย้ายมาไทยย้ายมาสงขลาตอนอายุสิบห้า
เอาที่พี่อยากรู้ใช่ไหม คือแม่เป็นสงขลา
แม่เป็นคนสงขลา
ตอนนี้เท่าไหร่ละกี่ปีละ
สิบแปดปี
ตอนกิฟเพิ่งเริ่มเข้าวงการใหม่ๆเลยอายุสิบแปด สิบเก้ากิฟเชื่อว่าทุกคนมาที่นี่จะพูดว่าเจอพี่เป็กได้ที่ทองหล่อดาราทุกคนก็จะไปรวมกันอยู่ทองหล่อ
ดูอยู่ดูเพราะว่าบี้ก็ดูพี่แจ็ค
คือเมื่อก่อนดาราส่วนใหญ่อะจะชอบอยู่แถวทองหล่อแล้วมันก็จะมี อาร์ พี เอ็ม ของพี่เป็กนี่แหละที่เป็นที่รวมของพวกเราก็เดินเข้าเดินออกพี่คนนั้นเดินเข้าคนนี้เดินออกน้องพี่เป็กทั้งนั้น
กิฟต้องไปย้อนดูเนี่ย อี พี หนึ่งยัน อี พี นี้ยัง อาร์ พี เอ็ม อยู่เลยซ่องสุมอยู่ตรงนั้น
แล้วตั้งแต่ อาร์ พี เอ็ม ยังไม่ยังไม่เปิดตรงเป็นร้านอาหารด้วยนะ
อืมเป็นโชว์รูมไหม
ยังเป็นโชว์รูมเฉยๆไม่ทันเธอไม่มีทางทัน
แต่บี้ยังไม่ทัน อาร์ พีเอ็ม
พี่ถามมั้งหน่อย ลืมไปเลยว่ารายการกูเนี่ยใช่ไหม
มันตื่นเต้นไงมันไม่เคยมานั่งแบบนี้ไง
ตื่นเต้นตื่นเต้นจริงตื่นเต้น
บี้กับกิฟนี่แต่งงานกันมากี่ปีแล้ว
มกราเดือนมกราสิบปี
เนี่ยก็ผู้ใหญ่ในงานแต่ง
ใช่เป็นผู้ใหญ่ของเรา
เอ๊ะไปทำอะไรเร็วๆไว้วะ
ไม่มีไม่มี
<laughs> วันนั้นพี่เป๊กทำดีวันนั้นพี่เป๊กทำดี
วันนั้นพี่เป๊กเป็นคนดีที่สุด
วันนั้นพี่เป๊กแบบ
จริงว่ะ
เป็นคนดีที่สุด
พี่เป๊กช่วยชีวิตงานแต่งพวกเราไว้
มันวุ่นวายนิดหน่อยมันมีเรื่องวุ่นวายนิดหน่อย
พี่เป๊กจำได้ไหมฮะ
เริ่มจำได้แล้ว
ถ้าวันนั้นไม่ได้พี่เป๊กช่วยเนี่ยรับรองได้ว่าน่าจะปวดหัวกว่านี้สนุกมากดีมาก
สิบปีถ้าเกิดว่าลูกคนโต
เก้าขวบแล้ว
เก้าขวบ
เก้าขวบคนเล็ก
ห้าขวบ
ห้าขวบ
บี้ไม่ค่อยอยู่เมืองไทย
ใช่ครับบี้ก็
ตั้งแต่ตั้งแต่แต่งงาน
ใช่ครับตั้งแต่แต่งงานพอบี้อะเซ็นสัญญาที่จีนปุ๊บเลิกที่จะถ่ายละครที่จีนปุ๊บ
แต่งงานก่อน
แต่งงานเลยเซ็นก่อนแต่งงาน
นึกแผนมึงปะเนี่ย
<laughs> ทำไมฮะ
ก็จะได้ไปอยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คือมันบังเอิญคือตอนแรกบริษัทจีนเขาปวดหัวนะตอนแรกเขามองว่าเออเดี๋ยวเซ็นบี้นี้ต้องน่าจะโอเคมากแล้วก็เอาเซ็นปุ๊บแต่งงานมีลูกเลยอะไรเงี้ยเปลี่ยนจากตอนแรกที่เขาจะอยากจะดันเราเป็นแบบว่าแนวไอดอลเปลี่ยนแผนมาว่าให้เป็นผู้ชายอบอุ่นถ่ายละครที่จีนเมื่อไหร่
ดีเหมือนนะใช่ไหม
ก็บินไป
แล้วก็ไปไปมาๆอย่างนี้ตลอดเวลา
ไม่ได้พี่เป็กอย่างเราถ่ายวันนี้เราถ่ายพรุ่งนี้เราไปทำอย่างอื่นได้แล้วเราก็ไปอีเวนต์ได้มันถ่ายทุกวัน
ใช่ครับ อุ้ยถ่ายทุกวันแล้วก็
สองสามเดือนมันถ่ายทุกวัน
คือไม่ว่าจะเป็นนักแสดงเอ่ยทีมงานเอ่ยผู้กำกับเอ่ยทั้งหมดทุกคนจะอยู่ในโรงแรมเดียวกันที่นั่นอยู่ตรงนั้น
อื ม
สองสาม เดือนพี่ไม่น่าไปจีนด้วยกัน
มีอะไรดีๆสิมึง
กูลองงงกูลองงงละ
มัน มันน่าจะรู้ มันน่าจะรู้อะไรเยอะนะ จีนนี่คือจีนหรือ
ชิ้นแผ่นดินใหญ่อะ
จีนเลยจีนแผ่นดินใหญ่เลยค่ะ
เมืองไหนอะ
อยู่ที่พี่เป๊กชอบเมืองไหน
กูว่าไม่น่าใช่
ผมไปถ่ายเซี่ยงไฮ้อะดี
อะไรดี
<laughs> วิวดี
อ๋อวิวดี
อ่ากวางโจวก็ดีครับ
เหรอ
ขาวๆไม่ใช่
แนะนำไม่รู้จักผิดคนแนะนำไม่รู้จักผิดคน
อืม พี่ไปฟอร์ซานรู้จักฟอร์ซานไหม
อัน ฟอร์ซานรู้จักครับ
พี่พี่ไปบ่อยชอบชอบไปดูแบบ
โรงงาน ชอบไปดู
ของตกแต่งบ้านอะไรอย่างเงี้ย
โอ้คราวหน้าพี่เป๊กพาผมไปบ้างผมอยากไป
อ๋อ
อ้าวแล้วทำไมพาพี่ไปเรา
ไม่ <laughs> ใช่คือฟอร์ซานมันอยู่ใกล้กวางโจวพี่ก็ต้องบินไปกวางโจวก่อนแล้วค่อยไปคือผมยังไม่เคยไปฟอร์ซานแต่ว่าผมไปกวางโจวบ่อย
ใช่ ใช่ใช่ก็ออกไปสองชั่วโมง เหรอ เฮ้ยมันดีมากเลยนะ โรงโรงแรมโอเคเลย
ผมอยากไป
ใช่ดีหนูว่าเดี๋ยวนี้มันไฮเทค
นี่ ฟอร์ซานหลายอย่างนะเนี่ย
ที่นี่เนี่ย
ใช่ไหมเพราะว่าเพื่อนบี้ก็ไปดูที่ฟอร์ซานเหมือนกันจริง
ใช่ จริง
ดี
ต้องไว้ทำบ้านอะถ้าที่เราทำบ้านแล้ว
แล้วก็ราคาดีด้วยนะ
อืมก็
ก็ไปใช่
ราคาดี
จะทำอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
อยากจะทำบ้าน
อยากทำอยากทำหาซื้อที่อยู่ฮะ
กำลังหาที่อยู่
รอพี่เป๊กแนะนำที่ดี
ใช่
เออมาอยู่ใกล้ๆกันไหมอะไรอย่างนี้
ๆใช่ใช่เห็นเห็นว่า
โอ้ถ้าอยู่หนูจะไปได้หนูบี้อีบี้จะได้อยู่บ้านไหมอะ
ไม่ไม่แต่ผมชอบนะผมบี้ชอบละแวกแบบรามอินทราเพราะว่าบี้ไปบี้ไปโพธาลัย
บี้ต้อง
ง่าย
ไปไดฟ์กอล์ฟบ่อยอะไรอย่างเงี้
อ่าใช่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 
อืม
ยใช่
หาบ้าน
พอเราทำบ้านเสร็จปุ๊บก็ต้องทำประกันวินาศภัยไปด้วย
จริงเหรอไม่เคยทำเลย
เอาเผื่อไฟไหม้น้ำท่วมฝนตกลมแรงอะไรเงี้ย
อ่า
อ้าวแล้วแล้วอ่ะแผ่นดินไหวอย่างนี้ก็ก็ก็มี
เกี่ยวดิ
ด้วย
ส่วนนะ
เกี่ยว
แล้วของพี่เป๊กทำของอะไรครับ
อ๋อ
ที่ปิยะประกันภัยที่ปิยะประกันภัยเขา
เออกิ๊บไม่เคยรู้เลยว่าเขามีประกันภัยแบบนี้ด้วยอะทิพยประ
จริง
ถ้ามีร้านอาหารนะก็อีกอย่างนะคือทำที่ปิยะประกันภัยมีเรื่องของร้านอาหารด้วยนะนอกจากก็คุ้มครองที่พูดมาแล้วเหมือนบ้านเนี่ย
กันภัย
กินอาหารเนี่ย เกิดท้อง
ท้อง
ลูกค้า
เสีย
เสีย
ท้องเสีย
อืมยี่สิบสี่ชั่วโมงนี่เคลมได้หมด
อ๋อ อืมเพิ่งรู้นะเนี่ย
อย่างเนี่ยชนลีพวกนี้ก็ฝอซาน
แต่ว่าจริงๆแบบใครไม่เคยไปอ่ะจะรู้เลยว่าตอนนี้มันไม่ใช่แบบที่เราเข้าใจแล้ว
แถวนี้
มันเปลี่ยนไป
มันไฮเทคมันแบบว่าโอ้โหคนก็แบบรุ่นใหม่
ดีดี
ลืมไปเราอยู่ชัยภูมินะ
อ๋อแต่ว่าเอ่อคนจีนก็มาเที่ยวชัยภูมิได้นะ
ชัยภูมิ真的是在泰国非常好的一个都市，所以希望大家可以玩。这两道菜也是ชัยภูมิเป็นกับข้าวของชัยภูมิใช่ไหม
อืม
ใช่ใช่
เป็นอะไรบ้างครับ
ปลาส้มกับหม่ำไหม
หม่ำ
พี่พี่หม่ำเนื้อ
อืมเป็นหม่ำเนื้อ
เอ๊ะหม่ำนี่มันเอาจริงนี่มันคล้ายๆพวกไส้อั่วอะไรอย่างงี้ป่ะ
เหมือนไส้อั่วเลยนะ
น้องน้องไม่เคยชิมแต่บี้กินเนื้อไม่ได้
ไส้กรอกเนื้อนะเสียดายผมกินไม่ได้แต่ผมกินปลาได้
บี้มันบนไว้เลยกินเนื้อไม่ได้
ผมทานเนื้อไม่ได้
บนเจ้าแม่กวนอูเหรอโดนเอ็มเจ้าแม่กวนอู
ใช่ครับ
ไปแล้วกู วันนั้นพี่ไปงานงานหนึ่งอะกิฟที่ลียาเขาไป
ค่ะ งานเปิดตัวเดบิวตอง
นั่นแหละฮะที่เจอพี่เป๊กวันนั้น
ไอ้บี้มันโอ้โหถอยไปอย่างกับไมเคิลแจ็คสันงงเลยถามไอ้ธัญญานี่นักร้องเหรอวะ
พี่ไม่เคยเห็นมันร้องเพลงใช่ไหม
เนาะ
ไม่เคยโอ้โหทั้งสุดตีนเลยนะเราเพิ่งมารู้วันที่เรากินข้าวกันน่ะ
อืมว่ามันร้องเพลง
อืมว่ามันร้องเพลง
ปลาส้มอร่อยมากเลย
ชอบชอบ
เหรอ
ปลาส้มคือคลุกข้าวร้อนๆต้องตายแน่เลยมันเปรี้ยวแล้วมันก็ไม่ได้เปรี้ยวมากหนูชอบมากเลยอะจริงๆเอาสั่งไปกินที่บ้านบ้างดีกว่าเพราะว่านี่เรากินของบ้านพี่เป็กหลายอันแล้ววันหลังเอาไว้ทอดเองกินบ้าง
อืม
ทำกับข้าวเองเปล่า
อืมอืม หนูทำกับข้าวเองค่ะพี่เป็กใช่หนูชอบทำ
จริงไหม
พี่เป๊ก
กับข้าว
ทำกับข้าวอร่อยมาก
จริงเหรอ
รักเขาเพราะว่าเรื่องกับข้าว
อืม
ถ้าเขาทำไม่เป็นมึงไม่รักเลยใช่ไหมเนี่ย
เนี่ย กูไม่น่าพูดเลยนะ <laughs> อันนี้เป็นอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเขาทำกับข้าวให้ผมกินให้พ่อแม่ผมให้ลูกผมให้คนทั้งบ้านกินอะไร
อืม
เหมือนไปกินข้าวที่ไหนมันก็จะอยากกลับมากินข้าวที่บ้าน
ผมไปทำงานที่ไหนเลิกดึกขนาดไหนอ่ะก็จะ
ก็จะกลับมากินข้าว
กลับมากินข้าวที่บ้านครับ
ใครกิ๊บชอบทำใช่ไหม
เขาทำกับข้าว ใช่หนูว่าชอบ
กิฟทำกิฟทำ
แล้ววันนั้นให้ไปทำยัง
บะหมี่มาเฟียใช่ไหมทำแล้วอร่อยแต่ว่า
อืม
เผ็ดอะ
ยังไม่ได้ถ่ายรีวิวให้เพราะว่า
เผ็ดอะแต่ผมอะผมอยากกินซองสีชมพู
บี้บี้ไม่อยู่
ก็ไปกินมาม่าหมูสับไปมึงถ้างั้นอ่ะ
เออมึงไม่ต้องมากินเนี่ย
นี่ไง นี่ไงก็ตงก๋วยเตี๋ยวเรือมามุ่งมาม่ามี
เออ
โอ้สีชมพูเนี่ยขอขอกินอันนี้แบบ spicy carbonara อย่างเงี้ยผมชอบอะไรที่มันเป็นนมนมแบบเนยเนยอย่างเงี้ย
นมนมเนยเนย
เอ๊ะอีบี้
มึงพูดเขาเรื่องตลอดเลยนะ
ชวนอีกแล้ว
อ๋อนี่ของมาม่าเนี่ย
ใช่
กิมจิ
อ้าวอย่างนี้ชอบเลยกิมจิเนี่ย
กิมจินี่ชอบเลยอ่ะเพราะว่ากระเพาะผมไม่ค่อยดีลำไส้ไม่ค่อยดีกินกิมจินี่คือ
มาม่าเนี่ยอ๋อนี่มาม่าโอเคก็กินได้เย็นตาโฟนี่ไงนะ
ผัดขี้เมา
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 เคยกินไหมมาม่าเนี่ย
ยังครับผมกิน
เอ๊ะวันนั้นเหมือนเรากินอันนี้ซองดำของพี่เป็กอะ
บะหมี่มาเฟียมากกว่า
เผ็ดมากสิ
ใช่เผ็ดมาก
เผ็ดมากสิวันนี้กิ๊บต้องเอาอันนี้กลับไป
แต่ว่าพวกกิ๊บชอบกินชอบกินอันนี้สีชมพูอันนี้ที่วันนั้นเด็กๆบอกว่าอยากกินไงแต่ว่า
จริงๆแล้วอ่ะมันถ้าเกิดไม่หายเผ็ดมากก็ใส่ซอสไปทั้งหมด
เออใส่ซอส
นิดหน่อย
อืม
น้อยๆหน่อย
ก็เข้มข้นเหมือนกันใช่ไหมคะ
อันนี้หน้าพี่เป๊กเหรอฮะ
น่ารักไหม
ใช่ไหม
ใช่ไหม
น่าจะใช่นะ
ใช่ส้มผมมาใช่
น่ารัก
อันนี้หน้าใคร
กบเป็ก
เอ้ยเลยา
อื มนะ
ลียาเขาชื่อลียา มันพูดชื่อใครก็ไม่ชัด
<laughs> ลียาลียา
พี่นี่อยู่สงขลามาหลายปีมากเลยนะ
จริงไหมคะ
เหรอฮะ
จริงๆสมัยตั้งแต่เด็กแล้วตั้งแต่พี่อายุมันสิบ
เนาะ
สี่สิบห้าอย่างเงี้ยคือพ่อย้ายไปประจำรับราชการไง
แล้วที่ไหนหาดใหญ่เหรอฮะ
สงขลา
ผมอยู่หาดใหญ่ฮะ
ที่หลังมึงต้องบอกหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
<laughs> ไม่ใช่
จังหวัด
หาดใหญ่มาอำเภอครับ
จังหวัดสงขลา
จังหวัดสงขลา
เรียนจบมาใช่ไหมรับราชการมาสักพักก็ไป ย้ายไปอยู่สงขลาอีกตัวพี่เองอ่ะ
อยู่กี่ปี
เกาะ
อ๋อ
ฮะ
ยอ
อ๋อไปอยู่เกาะยอ
อ๋อก่อยอเลย
ห้าหกปีนะ
เกาะยอก็ไม่ไกลบ้านบี้เท่าไหร่นะ
อยู่กี่ปีนะ
โกยาอยู่ประมาณสี่ห้าปีครับแล้วก็บี้ก็ย้ายมาอยู่กรุงเทพเลยมาประกวดร้องเพลง
คือตอนนั้นเรียนที่หาดใหญ่เลย
เรียนเป็นเด็กยวหาดใหญ่วิทยาลัย
แหล่งใต้มึงแหล่งใต้ให้พี่กูฟังแน่
คนนั้นไม่ค่อยแหลงนะ
แต่ว่าไอ้บี้มันอยู่ใต้มันโดนกระทืบบ่อย
เพื่อนแหลงเพื่อนเพื่อนแหลงแต่ว่าผมไม่ค่อยแหลงนะ
มันชอบโดนกระทืบชอบโดนคนเขากระทืบเพราะว่ามันเป็น
เฮ้ย เป็นลูกครึ่งยังไงแล้วก็แบบพูดไทยก็ไม่ค่อยได้
คนหมั่นไส้
คนหมั่นไส้คนหมั่นไส้
คนหมั่นไส้เยอะ ใส่แว่นอะไรอย่างเงี้ยผอมมากสูงแบบเนี้ยผอมแล้วก็เวลาสั่งข้าวอะไรอย่างเงี้ยคนแบบตบหัวตลอด
จริงเหรอ
จนเราแบบขึ้นอ่ะโมโหอ่ะ
แล้วเนี่ย
ไอ้แซ่บกลับเลย
หันไปซัดเลยโหโดนลุมแบบห้าหกคนอ่ะแต่ว่าก็
เอาอยู่
เอาอยู่หลังจากนั้นกลับไปบอกแม่แม่ ขอใส่คอนแทคเลนส์ละพอแว่นมันหลุดทำอะไรใครไม่ได้เลยมองไม่
อ๋อมองไม่เห็น คือคนต้องเข้าใจว่าบี้เนี่ยไม่รู้เลยนะว่าอยู่สงขลามาก่อนเนี่ย
ดูดูไม่ออกใช่ไหมพี่เป็ก
เออพ่อคือไทเป
พ่อไทเป
แม่สงขลา
มา
แม่สงขลา
ใช่
เอ๊ะแล้วเขาไปป้ากันยังไงวะไทเปกับสงขลานี่
เอาสั้นๆนะก็คือโหสั้นย่อยาก
<laughs>
พ่อบินมาหาทวดบี้
ทวด
อืม
เออ
คือคือตอนที่อยู่ประเทศจีนกับ
มึงเล่าสั้นๆพ่อ
เออ
ไม่แต่ว่ามันมึงมึงมันย่อ้ยากมาหาทวดแล้วก็ทวดอ่ะรับเลี้ยงแม่บี้อยู่แล้วก็เขาก็เลยเจอกันเอ้ยฉันชอบผู้ชายคนนี้ก็คือพ่อผมแบบ
พี่กูบอกสั นๆครับ
อ๋อแม่ชอบ
ชอบ แม่ผมแบบ ใช่เลยพ่อก็จีบ
รักแรกพบรัก
เสร็จพ่อก็บินกลับ
ฮะ
แรกพบ
ไต้หวันแล้วก็เหมือนพ่อก็มีชวนแม่มาเที่ยวไต้หวันไหมอะไรอย่างเงี้ยเมื่อประมาณห้าสิบกว่าปีที่แล้วอ่ะพอเดทแรกอะไรอย่างเงี้ย เขาก็รักกันเลย
อืม
แล้วทำไมต้องกลับมาอยู่ที่สงขลาตอน
เพราะว่าพ่อกับแม่ย้ายธุรกิจแล้วก็ย้ายกลับมาดูแลคุณทวดเพราะว่าคุณทวดตอนนั้นอายุเก้าสิบ
อือหือ
เขามีสวนยางแล้วก็ต้องดูแลสวนยางเขาก็เลยกลับมา
เออต้องช่วยเขาแล้วก็ช่วยดูแลสวนยางอะไรอย่างเงี้ยครับ
เกิดที่นู่นใช่ไหม
ก็ที่ไทเปแล้วก็ย้ายมาเมืองไทยสงขลาสิบห้าครับมีพี่ชายสองคนอายุยี่สิบห้าอีกคนนึงอายุยี่สิบสี่แล้วตอนนั้นนะตอนนั้นนะฮะเขาไม่ย้ายมาเขาบอกว่าขอใช้ชีวิตอยู่ที่นู่นอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
ก็ตอนที่เธอย้ายมาฉันกับพี่เป็กก็เจอกันพอดี
ใช่ผมก็เป็นเด็กใต้อยู่ที่
แล้วเธอไปติดเขาตอนไหน
ผมติดเขาผมติดเขา
น้องสาวของพี่จะไปติดเขาได้ยังไงเขาต้องมาติดเรา
ไอ้บี้มาติดน้องกูตอนไหนฮะ
ตอนหนูทำรายการกับพี่ย่ากับพี่วูดดี้
ใช่ครับ
ดีนะไม่ติดธัญญานะมึงนะ
เกือบไปแล้วมึง
ถ้าติดพี่ธัญญานี่คือนั่งคนเดียวนะนี่คนนี้หายไปเลย
แต่ว่าจริงๆตอนหนูเจอเขาแรกๆหนูไม่ได้หนูยังไม่ได้ค่อยชอบเขาเขาเสียงดัง
ก่อนที่ผมจะเจอเขาในรายการพี่วูดดี้อ่ะเพื่อนผมเคยชวนเขามาวันเกิดผมแล้ววันนั้นผมว่าเดี๋ยวพี่แก้วขอบคุณที่มาโอ้ดาราเบอร์ขนาดนี้
ไปงานวันเกิด เขา
สักหน่อยมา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 
มันมาแบบเนี้ย
เมาแล้วใช่ไหม
มันเมาแล้วมันไม่ใช่แบบพี่เป๊กแบบนิ่งเงียบสุขุมกิ๊บก็นั่งอยู่กับเพื่อนเงี้ยไอเราก็ ดาราเนาะหนูไม่ดื่มหนูเป็นคนไม่ดื่ม
อ๋อเขาเป็นคนไม่ดื่มเลย
กิ๊บอะชอบปาร์ตี้กับเพื่อนกับพี่อย่างเงี้ยอยู่ได้ยันเช้าโดยที่กิ๊บแบบไม่ดื่มอะไรเลยแล้วก็อยู่ดีก็ไปเจอไอ้นี่เลื้อน มันเลื้อนพี่เป๊กหนูพูดคำนี้หนูไม่เคยพูดที่ไหนมันน่ารำคาญมากเอ้ยพี่กินดิพี่กินได้เลยกินได้หมดเลยว่าแล้วก็มีผู้หญิงสองคนนั่งข้างๆ
ไม่ใช่เพื่อนเพื่อน
ก็ กูจะเล่าในส่วนของกูมึงไม่ต้องพูดออกมาค่ะคุณบี้
เฮ้ยปลาส้มเนี่ยอร่อย
กูเล่าให้พี่กูฟังอยู่แล้วก็นั่งโอบผู้หญิงสองคน
อบอะไรอบอะไร
โอบค่ะมึงโอบ กูจำได้แล้วเราก็คิดในใจไอเด็กคนนี้นี่มันยังไงวะมันแบบพูดมากเออมันน่ารำคาญมากเลย
กวนตีนนะเนี่ยนะ ทำไมไม่โทรฟ้องพี่ตอนนั้นน่ะ
มันก็ตายอะดิพี่เป๊กมันก็ตายเลยตอนนั้นมันไม่ได้เกิดอะดิ
ไม่แต่ตอนนั้นผมก็เห็นว่าเป็นรุ่นพี่คนนึงก็แบบไม่ได้อะไรเสร็จวันนั้นพอไปเจอที่รายการจังหวะที่นั่งสัมภาษณ์อยู่เนี่ยแล้วก็เขาก็น้องบี้แล้วจังหวะที่ผมหันไปเฮ้ย ผู้หญิงคนนี้สวยอะ
<laughs> โดนโดน ยิ้มได้ได้
ผู้หญิงคนนี้ยิ้มสวยวะ
แต่ว่าวันนั้นที่พอเขามารายการอะกิฟรู้สึกว่าเขาดูไม่เหมือนกับวันที่กิฟเจอวันแรกไงสุขุมดูนิ่งสวัสดีครับพี่กิฟมาแบบสะอาดสะอาดเรียบร้อยเรียบร้อย
ใช่เวลาเวลา ไม่วันนั้นมันก็ต้อง entertain ไงจริงๆนะไม่ใช่ตัวตน
มึง entertain ใคร
entertain มึง
<laughs>
เออ
ตลกมาก
ใช่
แล้วกิฟก็เลยแบบรำคาญมากแล้วเพื่อนกิฟก็บอกว่าอะไรรู้ป่ะมึงมึงกินหน่อยสิเขาเหมือนเลนเลยกิฟบอกเลนเฮียอะไรเลน เลนแล้วมึงสักพักกิฟอยู่แป๊บเดียวกิฟบอกเดี๋ยวไปก่อนไปแล้วกิฟก็ไปทองหล่อแล้วก็ไปพี่เป็กนั่นแหละ
เอาเหรอ
เออแล้วฉันก็ไปทองหล่อ
สุดท้ายคือมาเจอกันใหม่อีกทีคือรายการ
ใช่
อีก
รายการพี่วูดดี้
ตลก
วูดดี้เลยฮะ
เออแต่ว่าเขาดูเปลี่ยนไป
ตอนแรกก็มีมุกถามเพื่อนผมที่มาด้วยกันแบบขอรูปถ่ายจากเขาหน่อยได้ไหมอยากขอไลน์เขาอะไรเงี้ย
ตอนนั้นพูดไทยไม่ค่อยได้ชัด
ไม่ค่อยไม่ค่อยพี่เป๊ไม่ค่อยขอไลน์ได้ไหมแบบ
ไม่ค่อยฮะ
แล้วส่งดีเอ็ม
อยากได้รูปถ่ายอะไรเงี้ย
มาส่งดีเอ็ม มา
เพื่อนก็ไปขอเขาเขาก็เลยบอกเพื่อนมาว่าอยากได้ไลน์อ่ะมาขอเองสิวะ
ได้ไหม
ได้โอเคอย่างงี้โอเค
ได้ไหม อยู่ดีๆแหมจะมาขอเราง่ายๆเราไม่ให้อยู่แล้วก็ต้องมาขอเอง
เออ ผมก็เลย direct ไปหาเลยว่า
แล้วก็ถ่ายรูปตรงนี้มา
สวัสดีครับ ผมบี้ครับ
นั่งถ่ายรูปแบ๊วๆแบบนี้มา
นะ
ตลกดีเพราะมันไม่เคยมีใครส่งไดเรกมาแล้วก็ทำหน้าแบ๊วๆใส่กิฟขอรูปหน่อยครับ
เริ่มเปลี่ยนใจแล้วอันนี้เริ่มเริ่มเริ่ม
เอ้ยมาทรงแปลกว่ะไอ้เหี้ย
เริ่มสั่นคลอนแล้ว
แล้วเราเคยเจอกันอีกทีนึงก่อนงานจัสตินบีเบอร์
เออแต่ว่าแบบ แต่ว่าบี้ก็จะเออพอมีเจองานอีเวนต์งานหนึ่งผมก็นั่งเรียบร้อยสวัสดีครับพี่กิฟ
เขาก็เดินมาสวัสดีเลย สวัสดีค่ะพี่กิฟ
ขอบคุณที่มาวันเกิดผมนะครับอะไรเงี้ยอย่างเรียบร้อย
แล้วมานั่งแล้วมานั่งอยู่ข้างหนูหนูก็เฮ้ยใครวะก็สวัสดี
กิฟมันเพื่อนเยอะ เวลาผมไปไหนมาไหนในไทยเนี่ยมีเพื่อนกิฟตลอดอะ
แค่เขาก้าวเท้าเข้าไปเองอะยังไม่ทันถึงโต๊ะเลยอะ
เออ
กิฟผัวมึงมาทีไหนเนี่ยมึงรู้หรือเปล่า
อีบี้มันมาร้านนี้นะ
เพราะว่าพี่แนะนำให้น้องร้านที่มึงไปมึงไปผิดที่
อีบี้มันอยู่ร้านนี้นะ
มึงต้องไปที่ที่พี่ไป
ต้องไปแบบว่าบางบัวทองอะไรอย่างงี้แบบว่าห่างออกจากเมืองไปหน่อย จะได้ไม่ต้องเจออันนี้ดีนะต้องน้องๆผู้หญิงต้องฟังกิฟไว้นะ
พอกิฟเขาเป็นแบบเนี้ยเขาไม่เช็คอะ
เช็ครอบนอกมึงไม่รู้เรื่อง
<laughs> อ่ะก็เป็นไปได้ไม่ไม่แต่พี่เป๊กคือสำหรับผมอะเขาไม่เช็คคือผมรู้สึกว่าเขาให้ space ผมมากพอเพราะฉะนั้นในเมื่อเขาให้ space เราเนี่ยกับการที่เราให้เกียรติเขาคืนมันก็เป็นอะไรที่มันถูกต้องอยู่แล้วไงผมก็เลย
และนางมีลูกสาวไงกลัวกลัวกรรมตามสนอง
ใช่ มีเออมีลูกสาวด้วย
ตอนนี้พี่กำอยู่
<laughs> ฉันเลยสองคนเลยอันนี้สองคนเลยตอนนี้กลัวแล้วคือแต่บี้เขาก็ไลฟ์สไตล์เขาเป็นคนค่อนข้างเป็น routine
ผมไม่ค่อยออกกลางคืนไปผับอย่างเงี้ยผมจะรู้สึกว่าแบบ เสียงดังเสียงดังแล้วเออนานๆที
นานๆที แต่ว่ากินอยู่บ้านกับพี่อย่างเงี้ยได้
แต่อยู่บ้าน กับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหผมก็จะอยู่ยาวถึงตีอะไรก็ได้ฮะแต่ว่าให้ผมไปแบบบางทีไปเจอข้างอยู่ข้างนอกแล้วเจอใครที่ไม่ค่อยรู้จักอย่างเงี้ยผมก็จะไม่ค่อยชอบ
มา เออมา อ่าอย่างเงี้ย เล่นเกมตีกอล์ฟทำงานอยู่กับพี่ๆที่รู้จักอะไปกินข้าวกันอะไรกันฮาฮาดูบอลออกกำลังกาย
ใช่ แล้วก็ออกกำลังกาย อันนี้คือรูทีนชีวิตของผมเลย
กลับบ้าน คือถ้าลูกหลับแล้วหรือว่าแบบ สมมติวันนี้ไปอีกวันหนึ่งไปทำงานก็มีวันชดเชยให้ลูกก็โอเค
ใช่ใช่ใช่
คือคือกิ๊บไม่ค่อยตามกิ๊บเป็นคนไม่ตาม
แล้วบี้ยังคงต้องไปจีนอยู่ไหมตอนนี้
ก็ไปอยู่ครับไม่เยอะเท่าแต่ก่อน คือถ้าแต่ก่อนนี้ผมแบบเกินครึ่งปีอะที่อยู่ประเทศจีนอะ
อือหือ
แต่เดี๋ยวนี้มีคุยกับกิฟว่าแบบ <coughs> ไม่ไม่ใช่คือเปาเขาก็เก้าขวบแล้วเนาะเหมือนมีคุยกับพี่พี่พี่เป๊กอย่างเงี้ยก็ถามว่าเออ
กลัวกรรมกลัวกรรม กลัวกรรม ลูก
เด็กโตถึงอายุสิบสอง สิบสาม สิบสี่เนี่ยพยายามอยู่กับเขาเยอะๆหน่อย
ช่วงสุดท้ายละ ไม่เอาพูดพูดจริงเก้าขวบเนี่ยช่วงสุดท้ายละที่เราจะได้นอนก่อนลูก
คือผมยังรู้สึกโชคดีทุก
ในน้ำเสียงเนี่ยทุกคนรู้สึกถึงน้ำตาไหมคะ
ความเศร้า
ในความเศร้าของพี่เป๊กทุกคนรู้สึกถึงน้ำตาของพี่เป๊กไหมคะ
แต่ทุกวันนี้ผมยังรู้สึกโชคดีเรานอนด้วยกันสี่คนบนเตียงตอนเช้าเด็กๆไปโรงเรียนคือเด็กสองคนจะเดินมาหอม
อืม
เดินมาจุ๊บแก้มทีแล้วว่าหนูไปโรงเรียนแล้วนะ
อืม
แบบถ้าป้าว่างเย็นนี้มารับหนูด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็รออีกสามปีสี่ปี
เนี่ยก็พี่เป๊กก็จะบอกมึงว่าอีกนิดเดียว
พี่บอกไปแล้วไง มันมีไอ้ตอนนั้นนะโอ้โหพี่ก็นอนด้วยกันเลย
เนี่ยตอนนี้เริ่มเศร้าแล้วนะซึมเศร้ากินละแต่จริงๆบี้เป็นคนติดลูกมากเขาเป็นคนแบบ
ใช่ใช่ใช่
ลูกอะ number one เลยต้องแบบอยู่กับลูกเหมือนพี่เป๊กเงี้ย
ผมชอบชอบชอบ
รักมาก
ชอบแบบลูก
พี่รักแต่พี่อยู่ไม่ได้เพราะพี่อยู่ด้วยอ่ะ
มึงก็เตรียมไว้อีกสามปีอะพี่เป๊กให้เวลามึงสามปีมึงต้องตามไปเรื่อยเลยอะลูกไปนู่นไปนี่มึงก็ต้องเงี้ย
เดี๋ยวฝากลูกสาวสองคนกับพี่เป๊กด้วยนะเวลาไปไหนมัน
หายลูกกูคนเดียวยังเอาไม่รอดเลยเดี๋ยวก่อนน้องชัยภูมิเนี่ย
สุขทันทีที่เที่ยวไทยค่ะ
如果来到曼谷，你们一定会感到很幸福。นี่แน่ได้อยู่นะ
รายการดูอินเตอร์ขึ้นมา
รายการดูอินเตอร์เลยนะ
เป็นเป๊กคนละเป็ก go inter บี้อะดุลูกมาก นึกว่าตัวเองตีเบาอะมือมันอะอย่างกับตีน
อืม
ใช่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 
ใหญ่ไม่ว่าจะโกรธแค่ไหนอะห้ามทำร้ายร่างกายกันเขาไปมีครอบครัวหรือมีแฟนไม่ว่าจะโกรธแค่ไหนก็อย่าให้แฟนอะมาทำร้ายเขานะ
ใช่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 
ห้ามยอมรับเด็ดขาดห้ามเด็ดขาด ถ้าคราวหน้าปาร์ตี้เจหนูจะฟ้องตำรวจ
บ้านก็มีผู้ชายแค่คนเดียวแล้วแบบสามเสียงอะ สู้ยากอะ
พี่ก็สองเสียงคนเดียวเหมือนกัน ยากอยู่เพราะเวลามันไปจีนอย่างเงี้ยดังอย่างเงี้ยแล้วต้องไปอยู่ด้วยเนี่ยไม่หวั่นไหวเลยเหรอ
มีคติหนึ่งกิ๊บไม่รู้ไม่มีปัญหานี้
โอ้วลีนี้ดีมากเลย
หนึ่งหนึ่งคือกิ๊บไม่รู้ไม่มีปัญหา
สอนน้องๆเด็กๆหน่อย
อย่าทำให้กิ๊บอายไข่หน้าใคร
โอ้โหมึงเรียนกับธัญญามานี่หว่า
น้องพี่ธัญญา